สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ วันนี้ได้แก้วมังกรมาเยอะเลยค่ะ ทานไม่ทันแน่นอนค่ะ มีวิธีเก็บแบบง่ายมาฝากค่ะ เจ๊กุ้งเคยทำคลิปการเก็บแก้วมังกรไว้นะคะ วันนี้มีวิธีการเก็บแบบเพิ่มเติมมาฝากค่ะ ที่สำคัญนะคะง่ายและไม่ยุ่งยากค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าเพิ่งล้างเด็ดขาดเลยค่ะ หลังจากที่เราเด็ดมาจากต้นนะคะ หรือว่าใครที่ได้แก้วมังกรมานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะ ห่อด้วยแผ่นฟิล์มนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดู 3 วิธีนะคะ เริ่มที่วิธีที่ 1 เลยค่ะ ห่อด้วยแผ่นฟิล์มถนอมอาหารนี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วิธีนี้สามารถเก็บแก้วมังกรได้เป็นเดือนเลยล่ะค่ะ แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะ อย่าเพิ่งล้างเขานะคะ ตอนจะทานค่อยล้างค่ะ วิธีที่2นะคะนำกระดาษนี้ล่ะค่ะ มาห่อแก้วมังกรให้ทั่วเลยนะคะ ให้มิดชิดอย่าให้อากาศเข้าเลยค่ะ วิธีนี้สามารถเก็บได้2 สัปดาห์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่3กันเลยนะคะ หาแผ่นฟอยล์ค่ะ หรือถุงไอศครีมนะคะ หรือแผ่นฟอยล์นั่นเองค่ะ มาห่อให้ทั่วแก้วมังกรนะคะ วิธีนี้ก็สามารถเก็บได้เป็นเดือนเช่นกันค่ะ ห่อกระดาษฟอยล์ให้มิดชิดเลยนะคะ หรือใครไม่มีใช้ถุงไอศครีมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำแก้วมังกรที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่แหละค่ะ ไปแช่ในช่องผักปกติได้เลยค่ะ ลองเลือกดูนะคะว่าชอบวิธีไหนแบบไหนนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ